มาอุ้มไปหาลูกอุ้มไปหาลูกมา มาแม่อุ้มไปหาลูกมา <laughs> ต้องอย่างเงี้ยเหรอ จะอุ้มไปหาลูกมานอนหงายทำไม ไปหาลูกปะ หาลูกปะ เลิฟลี่มาหาลูกปะไปหาลูก มา มาให้อุ้มไหม เอ้าแม่จะอุ้มไปหาลูกนี่ไหม แล้วจะให้อุ้มยังไงอ่ะ ฮะ ให้อุ้มยังไง ไป มาแม่พาไปหาลูก โอ้ยพาไปหาลูกมานอนหงายอย่างนี้ลูกเจ้าบ่ได้อยู่นี่เด้อ ว้ายนมเตงเตงนมเตงเตง ไปไปแม่พาไปหาลูกไป เลิฟลี่ เลิฟลี่ไปหาลูกปะมา หาลูกปะ หาลูกปะไปเร็วมาหาลูกปะ นะ หันหลังมาให้อุ้มมาก็ได้หันหลังมา เลิฟลี่หันหลังมา หันหลังให้อุ้มมา หันหลังมาเอาหลังมา <laughs> เอาหลังมา อีกละ เอาละเอาสวัสดีกันสวัสดีเอาแม่เอาหนูไปหาลูกหนูหน่อย <laughs> เอามาเออเกาะมามานี่มา เลิฟลี่แล้ว